ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มา รีวิวนะครับ พระเครื่องรุ่น เศรษฐีเหนือดวงนะครับ ของหลวงปู่มหาศิลา สิริจันโทนะครับ อันนี้ส่งมาจากเพจอาจารย์ลิงค์นะครับ ผู้ส่งอาจารย์ลิงค์นะครับ จองได้ ราคาจองสามองค์นะครับ ได้รายการที่ สิบเอ็ด จัดสร้าง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญนะครับ มีอยู่ สามสีนะครับ สีเหลือง สีเทา แล้วก็สีขาวนะครับ เรามาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะได้เป็นสีอะไรนะครับ เนื้อ มหามวลสาร มหามวลสาร ผงพุทธคุณนะครับ เรามาแกะกันเลย อันนี้เพิ่ง ได้มานะครับ จากเพจอาจารย์ลิง ยังไม่ได้แกะนะครับ เรามาแกะดูนะครับ เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้เป็น เนื้ออะไรนะครับ ได้ สามองค์นะครับ จองทันสามองค์ รายการที่ สิบเอ็ด นะครับ เรามาลุ้นกัน นะ ส่งตรงจากเพจอาจารย์ลิงค์นะครับ มาดู ได้สามองค์นะครับ เอาออกมาก็จะ โอ้โห กล่องก็เป็นแบบนี้นะครับไอ อันนี้ติด สติกเกอร์อะไร เอ ไม่ทราบว่าเป็นสติกเกอร์หรือเปล่า หรือ ค่าชาวุธ อีสานพระเครื่องนะครับ น่าจะเป็นสติกเกอร์เพจนะครับ สามองค์ แต่ขออนุญาตเก็บ ของก่อน โอเค ตั้งฝั่งนี้ อ่ะเรามาดูกันนะครับว่า จะได้เนื้ออะไรนะครับ มีเหลืองเทาแล้วก็ขาวนะครับ จัดสร้างก็ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด องค์นะครับ น่าจะเป็นสติกเกอร์นะผมว่า รายการที่ สิบเอ็ด เอาไว้อย่างนี้แหละนะ โอเค เรามาดูกันนะครับ องค์แรก ตันแตนตึ๊บ อันนี้แบบซีลเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือสติกเกอร์นะครับ ซีลเดิมเขาก็จะ เป็นเขียนว่า ชมพู่วัตถุมงคลนะครับ เขียนแต่ติดกล่องไว้ ซีลเดิม เผื่อใครไปเจอแบบ เขาเอาไปซีลใหม่นะครับ รายการที่สิบเอ็ด มา ดูว่าจะเป็นเนื้ออะไรนะครับ เหลืองเทาหรือขาว มาดูกัน โอ้โห เปิดยาก ปึ๊บ โอ้โห ได้เนื้อสีเทานะครับ องค์แรก เป็นเนื้อสีเทานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะออกจากกล่องก่อนนะครับ การแกะพระผงควรที่จะ เอาออกมาทั้งกำมะหยี่นะครับ โอ้โห เหรียญ อ่า องค์จริงนี่สวยมากเลยนะครับ อันนี้ ผมตีกล้องไม่ได้นะครับ เพราะว่า มันตีกล้องยากนะครับ เอาแบบเรียวๆงี้แล้วกัน นะ อ่า นี่นี่ เอ้ย ดูกันชัดๆนะครับ อือหือ เนื้อนี้ เนื้อสีเทานะครับ ดูเลข ข้างหลังก่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูเลขโค้ดทีหลัง ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นยันหนุนดวง อ่า ของหลวงปู่หมุนหรือเปล่านะ ถ้าจำไม่ผิดที่อาจารย์ลิงเขา ออกมาพูดนะครับ ยันดวงหลวงปู่หมุน ดีที่สุดนะครับ ดีที่สุด อ่า หลวงปู่ศิลาพูดไว้นะครับ ที่ผมดูในเพจ อ่า อาจารย์คทาวุฒินะครับ อาจารย์ลิง เมื่อวานนะครับ พระธาตุหมื่นหินนะครับ อันนี้ข้างหลังก็เป็นอย่างนี้นะครับ หลวงปู่ศิลาสิริจันโท เรามาดูเลขโค้ดกัน เลขโค้ดที่ออกเป็น เลขโค้ด อะไรครับเนี่ย สองสามสี่นะครับ โอ้โห แล้วก็สุดท้ายก็ศูนย์นะครับ สองสามสี่เรียงเลยนะครับ สุดท้าย น่าจะเป็นหนึ่งหรือห้านะครับ แต่เป็นศูนย์ก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่า เรียงข้างหน้าก็ได้ เลขเรียงนะครับ เลขโค้ดสองสามสี่ศูนย์นะครับ เนื้อ สีเทานะครับ เนื้อสีเทา สำหรับองค์แรกนะ โอเค เราไปดูองค์ต่อไปกันเลย อันนี้เก็บไว้ก่อนนะครับ เวลาเก็บก็ ผมจะชอบทำอย่างนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเอาออกมาแต่ตัวพระแล้วก็ เสี่ยงที่พระจะแตกแล้วก็หักได้นะครับ อ่า ใส่อย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ ค่อยเอาใส่ในกล่องนะ อ่า องค์แรกผ่านไป มาดูองค์ที่สองนะครับ องค์ที่สองจะเป็นเนื้ออะไรนะครับ ขอให้ได้ทั้งสามเนื้อนะครับ ผมอยากได้ทั้งสามเนื้อเก็บสะสมไว้นะครับ อ่า เหลืองเทาแล้วก็ขาวนะ องค์ต่อไป อ่า เปลี่ยนเป็นเนื้ออะไร เรามาลุ้นกันนะครับ องค์ต่อไป เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย ไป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  อยากเข้ากล้อง องค์ต่อไปเป็นเนื้อ ชึบ โอ้ สุดยอดเลยความหวังผมน่าจะเป็นจริงนะครับ อันนี้เป็นเนื้อสีขาวนะครับ ท่านผู้ชม เป็นเนื้อสีขาวนะครับ สาธุขอให้ได้ทั้งสามองค์ สามสีเลยนะครับ องค์ละสี ขาว อืม องค์สีขาวนะครับ เป็นองค์สีขาว เรามาดูเลขโค้ดกันนะครับ อ่า ให้ดูให้ชม ให้ชมใกล้ๆนะครับ ชมใกล้ๆ ขอบ ขอบเนี่ย โอ้โห สุดยอด เป็นเกล็ด เป็นเชือกด้ายนะครับ ประมาณนี้นะ อ่า เรามาดูเลขโค้ดกัน เลขโค้ด มา เลขโค้ดที่ออกคือ ตึ๊บ เก้าหกห้า นะครับ เอ้ย เก้าหกสี่ พูดผิด เลขโค้ด เก้าหกสี่ นะครับ อืม เลขสวย เลขสวย เฮ้ย มันสีขาวนะครับ สีขาว สีขาวนะครับ เอากล้องขึ้นอีกอ่ะ ไม่โดนไฟนะ สีขาว ใกล้มากก็ไม่เห็นอีก อืม คมชัดมากนะครับ ไม่ต้องตีกล้องเลย ก็ตีกล้องมัน มันสามกล้องนะครับ ตีกล้องยาก ต้องใช้ อ่า ผมว่าจะซื้ออันนั้นมาอยู่ไอ้แว่นขยายของไอ้ อ่า วิทยาศาสตร์นะครับ ใช้แว่นขยายเลย ไม่รู้ว่าจะใช้กล้องไหน เนี่ย ประมาณนี้นะครับ ถ้าใช้กล้อง อืม ได้อยู่นี่ อืม โอ้ ลายตา ไม่เอาดีกว่า เอางี้ดีกว่านะ อืม ชัดดีนะครับ อืม แบบนี้ดีกว่า สูงหนุนต่ำ โอเค เราไปดู อ่า กล่องสุดท้ายกันเนาะ เอาไว้ก่อน อ่า เอาอย่างนี้ ผ้าจะได้ไม่แตกไม่หักนะครับ อืม สองละ อ่ะ ลุ้นองค์สุดท้ายจะเป็นเนื้ออะไร มาดูกันเลยนะครับ ไป จึ๊บ อืม อ๋อ หลังจากรุ่นนี้เสร็จผมก็จะรีวิวอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็คือรุ่นของ อ่า ครูทับทิมวรานะครับ อ่า เป็นรุ่นหัวใจเจ็ดตำนานนะครับ รุ่นนั้นเนี่ย รู้สึกว่าจะได้มาเยอะนะครับ เดี๋ยวจะมาแกะให้ดูว่าจะได้เนื้ออะไรกันบ้างนะครับ สำหรับคนที่ชื่นชอบสายงานลุ้นก็ฝากติดตามด้วยนะครับ อ่ะ เรามาดูองค์สุดท้ายของเราจะเป็นเนื้ออะไร เนื้อสีเหลืองหรือเปล่านะ ขาดอยู่สีเดียว เทาได้แล้ว ขาวได้แล้วนะครับ เหลือสีเหลืองมา เรามาดูกัน ขอ ขอให้เป็นสีเหลืองนะครับ มา หนึ่ง สอง สาม โอ้ย ได้เป็นเนื้อสีขาวนะครับ เหมือนกันหรือเปล่า อ่ะ มาดูเลขโค้ดกันก่อน ขาวหรือเหลือง เป็นสีขาวนะ มา เรามาดูเลขโค้ดกันนะครับ ว่าจะได้เลขโค้ดสวยหรือเปล่า ถ้าเป็นหนึ่งหกแปดเนี่ย เอ่อ เขารับซื้อกันหลักหมื่นขึ้นนะครับ รุ่นนี้ เลขโค้ด แต่แต่ หนึ่งหกเก้านะครับ หนึ่งหกหกเก้า หนึ่งหกหกเก้า ถ้าเป็นหนึ่งหกหกแปดเนี่ยก็มันเหมือนเบอร์โทรของอะไรสักอย่าง หนึ่งหกหกแปด หนึ่งหกหกเก้านะครับ โอ้โห เนื้อนี้ เนื้อสีขาวนะครับ ข้างหลังก็ สมบูรณ์ดีนะครับ แต่บาง บางรายการเขาก็จะตอกเป็นโค้ดเลเซอร์นะครับ แต่ถ้า ถ้าถามผมผมชอบแบบนี้นะครับ เป็นงาน handmade นะครับ ถ้าเป็นเลเซอร์มันดูแล้วมันไม่ขลัง ผมว่าก็แล้วแต่ความชอบนะครับ ไม่ว่ากัน โอเคครับ สรุปวันนี้ก็ได้เป็นเนื้อสีเทาหนึ่งนะครับ และก็เนื้อสีขาวสององค์นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมตาไม่ค่อยดีนะครับ ตาบอดสีนะ ไม่รู้สีขาวหรือสีเหลืองนะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอจบการรีวิวรุ่นจะรุ่น ของอาจารย์ลิงก์นะครับ สร้าง รุ่น รุ่น เศรษฐีเหนือดวงนะครับ รุ่นเศรษฐีเหนือดวงไหว้ครูหกหกนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูรุ่นหัวใจเจ็ดตำนานนะครับ ก็ เดี๋ยว รายการต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอามาแกะให้ดูประมาณ ยี่สิบเอ็ด เหรียญนะครับ ยี่สิบเอ็ด เหรียญนี่ก็ไม่มีแค่รายการที่หนึ่งที่สองแล้วก็สิบเอ็ดแล้วก็สิบเจ็ด สี่รายการนะครับ ที่ไม่มีนอกนั้นมีหมด มีหมดนะครับ รายการละเหรียญหรือสามเหรียญหรือสี่เหรียญก็ก็มีนะครับอ่าโอเคครับสำหรับ รุ่นเศรษฐีเหนือดวงอ่าก็ขอจบการรีวิวเพียงนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบก็กดใจกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับ